สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะได้เวลากลับไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า1อาทิตย์นี้นะคะ เราไปทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นวันนี้เนี่ยก็จะไปยืดผมก่อนนะคะ ไปกันเลย
그래서 자빠지는 게 옛날 제주도 가고
올라가면 안 돼. 안 돼. 올라가면.
ตอนนี้ยืดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลต่อนะคะ จะไปฉีดวิตามินค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เสียง ตอนนี้ก็เป็นเวลา <coughs> โอ้ยเสียง ตอนนี้ก็เกือบประมาณ 7 โมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้ก็ตื่นเช้าเนาะ ก่อนกลับไทยเนี่ยก็จะไปบ้านพ่อแม่สามีก่อนนะคะ ก็จะไปกินข้าว แล้วก็จะไปเหมือนแบบไปไหว้ท่าน จะไปบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไทยนะ ประมาณ 2 เดือน เกือบ 2 เดือนนะคะ ก็เลยจะไปกินข้าว แวะไปกินข้าว แล้วก็ไปเหมือนแบบเนาะ ตามธรรมเนียมคนไทยไปลามาไหว้นะคะ แล้วก็ซื้อรองเท้านะคะ ไปฝากแม่สามีด้วยคู่หนึ่งนะคะ พอดีว่าแบบอยากซื้อให้นะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอก แต่เห็นว่ามันใส่แล้วมันเดินเบาสบายดีนะคะ โชคดีมากที่แบบว่าไซส์เท้าเรากับแม่สามีเนี่ย ไซส์แบบค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะแบบว่าลดไปเบอร์นึงอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือเราซื้อมาแบบว่าเราใส่ได้แบบว่าพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวลองเอาไปให้แม่สามีดูว่าแม่สามีจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ7โมงนะคะ เดี๋ยวสักประมาณ7โมงครึ่งนะคะ จะไปขึ้นรถบัสแล้วก็ต่อด้วยรถไฟจากอันยางไปยองดงนะคะ วันนี้ตั๋วรถไฟเราก็8โมงครึ่งนะ แล้วก็ไปถึงที่ ยองดงเนาะมูจู แล้วก็ต่อนั่งรถไปต่อมูจูอีกก็ประมาณ จากนี่8โมงครึ่ง8โมง20นะคะ แล้วก็ไปถึงมูจูก็10โมงครึ่งประมาณนี้นะคะ
หลังจากนั่งรถไฟมาเกือบ2ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงโมจูแล้วค่ะ ก็มาแวะซื้อของเข้าบ้านที่ซุปเปอร์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศสวนแอปเปิลนะคะ หลังจากที่เราเก็บแอปเปิลไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็บรรยากาศชนบทนะคะ ก็จะเงียบๆประมาณนี้ค่ะ วันนี้อากาศก็กำลังดีนะคะ ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ มีแดดนิดหน่อยค่ะ วันนี้ก็เลยพาเจ้ามิกกี้นะคะ ออกมาเดินเล่นค่ะ ตัวนี้เป็นหมาของเราเองนะคะ แต่ว่า พ่อแม่สามีเนี่ยอยากให้อยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเอาไว้แก้เหงาค่ะ แล้วมิกกี้มันก็เป็นพันธุ์มัลทีสเนาะ มันเป็นแบบว่าหมาขี้อ้อนนะคะ ทุกคน พ่อแม่สามีก็เลยรักมาก บอกว่าเอาไว้อยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่ที่นี่แหละค่ะ ก็อันนี้บรรยากาศบ้านพ่อแม่สามีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะนอนบ้านพ่อแม่2คืนนะคะ ก็คือคืนวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับอันยางนะคะ วันอาทิตย์ตอนเช้าค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันเสาร์นะคะ ครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ก็เลยพากันมากินอาหารนอกบ้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามธรรมเนียมเนาะ กินข้าวเสร็จก็ไปแวะคาเฟ่กัน
<laughs> 조심해요.
หลังจากกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองยองดงค่ะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะทุกคน
어머니.
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็จะกลับไทยแล้วนะคะ ตอนแรกที่เปิดคลิปมามัน1อาทิตย์เนาะ แต่ว่านับไปไปมาคือไปทำธุระด้วยไปอะไรด้วย คือก็จะกลับไทยพรุ่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาจัดกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าแบบได้ซื้อของอะไรกลับไทยบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของของตัวเองนะคะ ไม่ได้ซื้อของฝากอะไร เพราะว่าครอบครัวเนี่ยก็มาเที่ยวเกาหลีแบบบ่อยอยู่แล้ว เขาก็แบบว่าซื้อกลับกันไปเองอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูของของเราที่เราซื้อกลับไป แล้วก็จะเอาไปแบ่งที่บ้านกินด้วยนั่นแหละ จะเรียกว่าของฝากก็ไม่ถูก เพราะมันเป็นของที่เราแบบว่า แบบกินกันอยู่แล้ว แล้วก็ใช้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดูของอันแรกเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรมา อันแรกเป็นรองเท้าอันนี้ค่ะทุกคน พูม่า เป็นลายสีชมพูออกแล้วก็สีฟ้าพาสเทลนะคะ ตอนแรกอะที่ไปที่ช็อปอะก็ลังเลอยู่ใช่ไหมว่าจะเอาคู่ไหนดีแบบตอนแรกอะกะจะไปซื้อรองเท้าที่มันเป็นโทนแบบว่าสีแดง สีเชอรี่ แบบว่าสีเชอรี่ออกตุ่นๆแดงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากะจะเอาไปใส่วันแบบช่วงคริสต์มาสเนาะ ก็กะไว้แล้วว่า กลับไทยไปอะเดือนนี้ทั้งเดือนก็อยากใส่เสื้อผ้าโทนที่แบบสีออกแบบขาวๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงที่ช็อปแล้วอะอยากได้พูม่าใช่ไหม รุ่นที่เจนนี่ใส่เต้นใน MV อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องสาวก็บอกว่า อย่าเอาเลยสีแดงอะไรอย่างเงี้ย มันใส่ได้ไม่บ่อย แล้วใครใส่ด้วยก็ไม่ได้ เพราะว่าเรากับน้องสาวอีก2คนใส่รองเท้าใกล้เคียงกันไง ก็เลย ไปเจอคู่นี้นะคะทุกคน มันลดราคาอยู่ด้วยแบบ เนี่ย แล้วน่ารักด้วยอ่ะ ก็เลยได้คู่นี้มานะ มันลดราคาจากแสนกว่าวอนนะคะ ประมาณลดราคาจากแบบ 3,000 4,000 อะ ตีไป 3,000 เกือบ 4,000 อะ ลดราคาเหลือแค่ 1,500 เองอะ ก็เลยได้เป็นแบบน้องคู่นี้มานะคะ น่ารักมาก แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็น 3 สูตรนี้นะคะ เป็นโปรไบโอติกนะคะ 3 สูตรนี้ ตัวแรกนะคะ สูตรนี้ก็คือกินกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเรามี 3 คนพี่น้องใช่ไหม เราก็ซื้อไปให้น้องสาวเรากินด้วยนะคะ สูตรนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องแบบระบบภายในของผู้หญิงอย่างแบบว่าการอักเสบ ช่องคลอดอักเสบ เวลาใครนั่งทำงานนานๆเนี่ยเป็นกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตกขาวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกอันนะคะ ก็เป็นพรีไบโอติกสูตรสลิมนะคะ ก็คือช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเนาะ แล้วมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสูตรสลิมใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละช่วยเกี่ยวกับเรื่องแบบรูปร่างดูแลรูปร่างอะไรเงี้ย อย่างอันนี้สูตรนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบกินหมูกระทะชาบูปิ้งย่างหรือว่าของหวานอย่างเงี้ย เวลาเรากินของหวานๆ หรือว่ารู้สึกว่าน้ำตาลวันไหนกินของหวานๆเยอะของมันของทอดเงี้ยน้ำตาลในเลือดเราก็จะสูงใช่ไหมคะ ก็กินตัวนี้มันก็จะช่วยควบคุมระบบน้ำตาลในเลือดของเราให้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ สูตรนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่ซื้อกลับนะคะ ก็เป็นอันนี้วิตามินซีนะคะ ตัวนี้ก็คือที่บ้านเรากินมาตลอดเป็นแบบเกือบ10 ปีแล้วนะคะ มันก็กินดีเนาะวันไหนที่แบบว่าร่างกายเรามันก็ต้องการวิตามินซีอยู่แล้ว ก็กินวันละ1เม็ดนะคะ ตอนเช้า แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้คือน้องสาวอะฝากซื้อ เราก็คิดว่ามันน่าจะดีเนาะ ถ้ามันไม่ดีน้องสาวก็คงไม่ฝากซื้อนะคะ ก็เลยซื้อตามน้องสาวมาด้วย มาใช้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าใครที่แบบว่าหิวบ่อยกินจุกจิบหรือว่าอยากได้ตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราไปเจอในโอลิฟยังมา แล้วก็เห็นมันได้รางวัลของโอลิฟยัง แล้วก็มันเหมือนมีขายที่เฉพาะโอลิฟยังเท่านั้นน่ะ ตอนแรกอะช่วงใกล้ก่อนเป็นประจำเดือนอะเราจะแบบว่าหิวบ่อย แล้วก็อยากกินจุกจิกใช่ไหมคะ แล้วก็เลยเนี่ยไปเจอตัวนี้มาอย่างที่บอกในโอลิฟยังอะแล้วก็มันมีสูตรทดลองก็คือ7วันนะคะ ข้างในมันก็จะมีแบบเป็นขวดอย่างเงี้ย เป็นน้ำช็อต แล้วก็ด้านบนก็จะมียาให้2เม็ดนะคะ ก็กิแล้วก็จะมีตัวแถมเป็นตัวเม็ดให้นะคะ เอาไว้ทานคุมหิวเนาะ อันนี้น่าจะเป็นดีท็อกนะคะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวคุมหิวนะคะ ก็คือเซต1อาทิตย์อะเราไปเจอมาแล้วเราก็ลองกินดูก่อน แล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วมันรู้สึกคุมหิวได้จริงๆ เพราะว่าก่อนจะเป็นปจด.บางทีเราควบคุมร่างกายอะไรไม่ได้เลยทุกคนแบบมันหิวไปหมด แล้วบางครั้งกินไปแล้วมันก็รู้สึกผิดใช่ไหม ก็เลยไปเจอตัวนี้มา พอแบบได้ลองกิน1อาทิตย์อะก็รู้สึกว่า มันใจไม่สั่นไม่มึนหัวนอนหลับสบายก็คือเหมือนปกติเลย เพียงแต่ว่าเราอ่ะ ก็ไม่ได้มีอาการแบบหิวเพิ่มขึ้นหรืออยากกินของหวานอยากกินขนมแบบไม่ได้โหยอ่ะเลย แล้วก็น้ำหนักอ่ะลงไป1กิโลทุกคนแบบมันก็โอเคนะ เราจะได้ไม่เหมือนแบบไม่ซูบ แล้วก็เราจะได้ ไม่วูบด้วยอ่ะ แบบว่าอย่างถ้าว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันลงไปเยอะๆใช่ไหม มันก็จะทำให้เราแบบว่า กลับมาโยโย่ทีหลังอ่ะ ก็เลยแบบเนี่ย love มากตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือกินหมดไปแล้วเซตหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ไปซื้อมาใหม่อีกเซตหนึ่ง แล้วก็ซื้อตัวนี้มาด้วย อันนี้ก็คือเป็น1เดือนเลย ก็คือเดี๋ยวจะกิน2เซตนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมารีวิว อีกคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ก่อนกินน่ะน้ำหนักอยู่ที่58 พอกินไปได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะน้ำหนักเหลือแบบประมาณ 56.9 ก็ 57 นั่นแหละ ก็เลยคิดว่า โอเคเลยอ่ะ ก็เลยอยากกินต่อ ต่อไปอันนี้นะคะเป็น คอมบูชานะคะ ซื้อมาเป็นรสเลมอนนะคะ กับรสพีชนะคะ สองตัวนี้คือ เราได้มาจากไดโซะนะคะ อันนี้คือไม่มีน้ำตาล แล้วก็ชงดื่มแทนน้ำหวานได้ อย่างเราอ่ะ ช่วงนี้ก็คุมน้ำหนักอยู่ใช่ไหมคะ บางทีกินอาหารอะไรไปแล้วมันรู้สึกเลี่ยนอ่ะ พอกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ เวลามันไม่ได้กินของหวานอ่ะ เหมือนกับว่า มันยังไม่อิ่มอ่ะถ้าอยากกินของหวานนะคะ ก็จะชงตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำตาล 0% ค่ะทุกคน สามารถชงดื่มแบบบ่อยๆได้เลย แล้วก็มีโปรไบโอติกด้วยค่ะ ต่อไปก็ได้แป้งมานะคะของ Laneige ส่วนมากเขาก็จะใช้สูตรสีเขียวกันใช่ไหมสูตรหน้า matte แต่ว่าเราเป็นคนหน้าแห้งมาก เราก็เลยไปได้สูตรนี้มานะคะทุกคน ก็รู้สึกว่าโอเคเลยอะแบบใช้ตอนวันนี้ก็ใช้อยู่นะคะเนี่ย เราซื้อมาเป็นเบอร์ 21 นะคะ น่าจะเบอร์ 21 เนาะ เพราะว่าบางทีผิวคนไทยอย่างเงี้ย เราไม่ได้ขาวแบบโอ้ยออร่าเหมือนพี่สาวเกาหลีอะมันก็หาแป้งที่แบบว่ามันเข้ากับหน้ายากอะแต่ว่าเราไปเจอตัวนี้มาสีชมพูอะคือทาแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันเป็นผิวเราจริงๆนะคะ ก็เลยแบบว่า ชอบมาก ต่อไปก็เป็นแบบว่ามาร์กหน้าต่างๆสารพัดนะคะ ที่ซื้อกลับไปแล้วใครมาเกาหลีก็ต้องซื้อมาร์กหน้าอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ไปได้อันนี้มาทุกคนจากร้านมือสองใกล้ๆบ้านเนี่ยเป็นของสแตนออยได้มาในราคา 18,000 วอนอะแบบเห็นปุ๊บก็เลยแบบ หยิบมาเลย ใบมันก็แบบโอเคอะใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะ แล้วก็สภาพมันก็ยังดีอยู่นะคะ ตอนที่เราไปยืดผมใช่ไหมแล้วเราบอกว่าหลังจากกลับจากยืดผมเดี๋ยวเราจะไป โรงพยาบาลไปฉีดวิตามิน แต่ว่าก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ไปร้านมือสองแล้วก็ไปได้กระเป๋าใบนี้มานะคะ ทุกคน เป็นของสแตนออยนะ ได้มา 18,000 ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 400 มั้ง ประมาณ 400 บาท เห็นแล้วก็รีบหยิบเลยนะคะ ต่อไปอันนี้ก็ได้จากร้านมือสองเหมือนกัน ได้จากร้านมือสองใกล้บ้านเหมือนกันนะคะ คู่นี้ประมาณ 150 บาท แบบ นิ่มมากอะรู้สึกว่ามันนิ่ม แล้วก็พื้นรองเท้ามันก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็เลยได้มาค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ได้เป็นกระเป๋าใบนี้มานะคะ มันน่าจะเป็นยี่ห้อของเกาหลีอะได้มาในราคา 8,000 วอนนะคะ ก็ประมาณ 200 บาทอะ มันไม่ใช่ยี่ห้ออะไรแพงอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าคิดว่าซื้อมาแล้วก็คงได้ใช้อ่ะ เนี่ยมัน สะพายแล้วมันก็ดูดีอ่ะ แล้วก็ จุของได้เยอะด้วยนะคะ ด้านตรงกลางเขาก็จะมีซิปให้อย่างเงี้ย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีช่องใส่ของเยอะมาก แล้วก็มีที่เนี่ยติดกระดุมอย่างเงี้ยสองข้าง เนี่ยทุกคน มันยังดูแบบดูดีดูใหม่อยู่เลยเหรอ ก็เลย ได้มานะคะทุกคน เนี่ย ได้มาในราคา 8,000 วอนจริงๆ อย่างหนึ่งที่ได้มานะคะ เป็นแว่นของยี่ห้อนี้นะคะ Blue Elephant ไหม อันนี้น้องสาวป้ายยามา น้องสาวบอกว่าตอนนี้ ลายเสือกำลังมา แล้วก็แว่นอันเนี้ยทรงมันเหมือนมิวมิว ก็เลย ได้มา มิวมิวมันก็แพงใช่ไหม เราก็ นะ จะซื้อก็เสียดายเงิน ก็เลยได้อันนี้มาราคา1,000 กว่าบาทเองนะคะทุกคน ก็โอเคนะ เอาไว้ใส่แบบ เก๋ๆกิ๊บๆเก๋ๆเปลี่ยนลุคนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ที่ต้องซื้อกลับไปแล้วก็อยากจะแนะนำด้วยถ้าเกิดคือเราอ่ะเป็นช็อกโกแลตซีสใช่ไหมแล้วก็จะกลับไทยก็กำหนดคร่าวๆไว้ประมาณ2เดือนเนาะ ก็ซื้อยาแก้ปวดท้องประจำเดือนกลับไปด้วยนะคะทุกคนคือว่ามันดีมากจริงๆคือเราอ่ะเป็นช็อกโกแลตซีสเนาะเวลาเป็นประจำเดือนคือมันจะปวดแบบทำอะไรไม่ได้เลยปวดมากแต่ว่าเรากินยาแก้ปวดท้องประจำเดือนของเกาหลีอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นนะแบบว่า ยิ่งเรารู้ว่าเราจะเป็นประจำเดือนอะเรากินก่อนล่วงหน้าเลยถ้าเริ่มมีอาการปุ๊บว่าแบบวันนี้แหละประจำเดือนจะมา เราก็กินดักไว้เลยมันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากนะคะแบบว่าแบบจากที่รอให้มันปวดก่อนแล้วก็ค่อยกินใช่ไหมก็ต้องรอยาแก้ปวดออกฤทธิ์ก่อนกว่าจะแบบหายแต่ว่าอันนี้คือเรารู้ตัวแล้วว่าเราอ่ะเป็นคนปวดท้องประจำเดือนมากแล้วก็กินก่อนล่วงหน้าเลยแล้วก็กิน2เม็ดนะคะรู้สึกว่ามันดีกว่าพอนสแตนอะคือเราอะเมื่อก่อนอะก็กินพอนสแตนนะแต่ว่ารู้สึกว่า กินแล้วมันก็ยัง <laughs> ไม่หายปวดมากอะแต่รู้สึกว่ากินอันเนี้ยแล้วมันก็ แบบ ถูกกับเราอะหมายถึงแบบกินแล้วแบบอาการปวดท้องประจำเดือนมันดีขึ้นอะคือมันก็เป็นยาแก้ปวดท้องประจำเดือนนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาเกาหลีแล้วก็มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากๆเนี่ยลองซื้อไปกินนะคะคือแนะนำเลยอันนี้ก็เป็นพวกแบบสมุด น่ารักน่ารักอะไรต่างๆนะคะในแบบว่าไดโซะอย่างเงี้ย เนี่ย น่ารักมากมันก็ราคาแบบประมาณ100กว่าบาท เนี่ยก็ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย100กว่าบาทนะคะทุกคนน่ารักถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ จดนู่นจดนี่หรือว่าชอบเขียนไดอารี่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อของน่ารักน่ารักจากไดโซะได้นะคะมีเยอะเลยเนี่ยแล้วเราก็คือกำลังแบบ เรียนภาษาเกาหลีด้วยแล้วก็ต้องการอะไรที่เป็นกำลังใจที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักในการช่วยเรื่องการเรียนของเรานะคะแล้ว อันนี้ก็คือเป็นพวก ช้อนส้อมตะเกียบอะไรทั้งหลายนะคะ เนี่ยน่ารักไหม20กว่าบาทอันนี้คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะครอบครัวเกาหลีก็จะตามไปที่ไทยนะคะก็เลย ซื้อพวกช้อนตะเกียบอะไรของเกาหลีกลับไปด้วยที่จริงที่บ้านก็น่าจะมีแหละเพราะว่าแม่มาทุกครั้งก็ซื้อกลับไปทุกครั้งเลยแต่ว่า ก็ซื้อไปเผื่อเนาะไม่เป็นไร ราคาก็ไม่ได้แพงมากแล้วอันนี้ก็คือช้อนตักข้าวนะคะ น่ารักแล้วก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งจากไดโซะ90 บาทเองก็ตีไปประมาณ100อะเนี่ยน่ารัก เนื้อผ้าก็แบบโอเคอยู่นะคะก็เลยได้เสื้อมาตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ได้อันนี้มาไฟคริสต์มาสนะคะทุกคนคิดว่าคงไม่เอากล่องไปเนาะคงจะเอาไปแต่ไฟ คือที่ซื้อมาเพราะว่าคือมันไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะมันสามารถแบบ ใส่ถ่าน2ก้อนอะแล้วก็ ใช้ได้เลย อันนี้คิดว่าจะเอาไปห้อยต้นคริสต์มาสที่บ้านนะคะ แล้วก็พอหมดเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหม ก็จะเอามาตกแต่งห้องดีกว่าเนาะ <laughs> ลืมเปิดอีกอันหนึ่งนะคะ ได้หมวก ของ MLB มา ใบหนึ่งมันลดราคาเหลือ 39,000 ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาจัดกระเป๋ากันดีกว่านะคะ เพราะพรุ่งนี้จะได้กลับไทยแล้ว